สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับช่องที่มีแต่รถสวยๆแปลกๆครับ วันนี้เรามาเจอรถในตำนานอีกคันนะครับ เป็นเจ้า Scania นะครับ อาร์ เค หนึ่งหนึ่งสาม สามร้อยยี่สิบครับตัวนี้ นี่ครับมากับชุด ออปชั่นที่ครบๆจากโรงงานครับ แล้วคันนี้มากับหัวสีแดงแล้วก็ มีลายสตุ้งสติกเกอร์แล้วก็พี่เขาแต่งมา สวยเลยครับคันนี้ อ่าถึงแม้จะเก่าไปนิดแต่ว่าโอ้โห ผมเห็นแล้วผมนี่ต้องเข้ามารีวิวทันทีเลยครับเพราะสวยมากๆสวยจริงๆครับนี่ครับซีรีส์สาม โลโก้ซีรีส์สามเห็นชัดๆเลยครับเนี่ยครับอ่ามีสติกเกอร์สติกเกอร์ด้วยเห็นไหมครับเนี่ย อ่า นี่ครับนี่พี่เขาเปิดให้ดูนิดนึงเราเราเลยแอบแอบดูหน้าปัดหน่อยๆครับหน้าปัดคันนี้ก็นี่ครับเจ้า Scania ตัวนี้เลย ซีรีส์สามในตำนานของเรา อ่า นี่ครับไฟไฟเลี้ยวอ่าไฟหน้ากันชนหน้านี่ครับ นี่มีมีผ้าใบนะครับผ้าใบผ้าใบ Scania ด้วยเห็นไหมครับ ผ้าใบกันฝุ่น Scania ด้วยนี่ครับ เจ้าโลโก้ Scania ก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ นี่ครับโลโก้ Scania ก็เป็นรุ่นเก่าแบบนี้ครับ ถึงแม้ลวดลาย สีสันจะหายไปบ้างแต่ว่าความคลาสสิกยังอยู่ครบ นี่ครับ ถึงแม้เพจเพจตัวนี้ ไม่อยู่แล้วครับเพจตัวนี้ปกติจะมีเพจตรงนี้ครับเพจตรงนี้ อ่านี่ครับ นี่เราดูด้านหน้าก่อนเลย นี่ครับโอ้โห ในตำนานจริงๆครับคันนี้ ด้านบนหัวกิ้งกงกิ้งกาครบครับกระจกกระจกมองข้างสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ นี่ครับ นี่ครับรุ่นรุ่นปู่คันนี้รุ่นปู่ แล้วจอดอยู่ตรงข้ามกันก็เป็นรุ่นหลานครับนี่รุ่นหลานเห็นไหมครับรุ่นหลานรุ่นหลานก็จะเป็น พี สามหกศูนย์ตัวนู้น อ่านี่ก็จะเป็นรุ่นปู่ครับรุ่นปู่ รุ่นปู่เขาก็จะเป็น ตรงนี้เลยครับ เขาเรียกหัวเหลี่ยม ผมเรียกหัวเหลี่ยมแล้วกันนะครับเจ้า Scania ตัวนี้ เค หนึ่งหนึ่งสามหัวเหลี่ยม อ่าเป็นเจ้าหนึ่งหนึ่งสามครับนี่ นี่ครับด้านข้างเขาโอ้โห หล่อคลาสสิกมากนะครับ เออเราเข้าไปดูใกล้ๆกันโหถังน้ำมันใหญ่มาก นี่ครับดุมล้อ <laughs> ดุมล้อตัวนี้มีมิเตอร์วัดด้วยครับ ติดมิเตอร์วัดด้วยครับ อ่าขับทุกล้อครับคันนี้ขับทุกล้อ เป็นหกคูณหกคูณสี่ครับคันนี้ หกคูณสี่นะครับ อ่านี่ด้านหลังโอ้โห นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับ ทำเป็นชุดแต่งเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเป็นชนหลังแบบโครเมียม ถ้าใครเคยติดตามรถเมืองนอกก็จะเป็นแบบนี้เลยครับรถเมืองนอกก็จะแต่งสไตล์นี้เลย นี่ผ้าบงผ้าใบ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ เราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอรุ่นคลาสสิกแบบนี้ วันนี้เรามาเจอแล้วครับนี่ครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นรุ่น รุ่นหลานครับ น่าจะเป็นรุ่นเหลนแล้วเหรอครับนะรุ่นเหลนละตัวใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นโฉมเก่าโฉมเก่ากับโฉมใหม่จอดคู่กันเลย นะครับ อ่านี่ เจ้าตรงปีกหลังของหัวเก๋งก็จะเป็นแบบนี้ครับทรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับแล้วก็มีติดสติกเกอร์เจ้าตัวกิฟฟินด้วยนะครับ นี่สติกเกอร์ตัวนี้ฮ่า สติกเกอร์หัวลาก Scania นะครับ นี่ซีรีส์สามในตำนานของเรา นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนจะมีไฟแบบนี้ด้วย เป็นไฟหรี่บนหลังคาครับแล้วก็กระจก กระจกมองข้างก็จะเป็นทรงนี้เลยครับเนี่ย รุ่นเก่าจะเป็นทรงนี้เลยนะครับเนี่ย แกนเล็กๆแล้วก็ตัวบานกระจกจะหนาๆแบบนี้ นี่ครับ นี่ด้านข้างด้านข้างจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ครับเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆแบบนี้ นี่ล้อหน้าเขา นี่ครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีตัวที่เป็น กันศาสตร์ของกระจกบอลลูนหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับอ่าเป็นแบบนี้ นี่ นี่ครับ นี่ อ่า รอสุดๆครับรอสุดๆคันนี้อ่าเราให้ดูไกลๆหน่อยจะได้เห็นหัวกิ้งก่ากัน หัวกิ้งก่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทีมนี้ผมเห็นหลายคันครับ หัวสีแดงแบบนี้แหละครับสีแดงสีแดงลายขาว เขาแต่งมาทุกคันเลยครับอ่า นี่ บ่งบอกถึงความเป็นอ่ารุ่นคลาสสิก ตรงนี้ครับไฟสปอตไลท์จะบอกแนวเหลืองๆแบบนี้ สไตล์รถเรโทรครับสไตล์รถเรโทรรถวินเทจก็จะเป็นแบบนี้ครับเก่าๆหน่อยๆอ่าดูแล้วลงตัวครับลงตัวมากๆเลย นี่ นี่ครับอ่าพวกพี่เขาก็มาจอดเตรียมตัวเดินทางไปภาคใต้กัน ก็มาจอดแวะพักรถซะหน่อย นะครับสุดๆ คันนี้สามร้อยยี่สิบนะครับ สุดมาก นี่ครับ รถในตำนานของเรายังไงแล้วก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้อีกคันนึงนะครับผม แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้มารีวิวรถสวยๆท่านชมอีกนะครับ เจอรถแปลกๆแบบนี้ เราต้องเอามาฝากกันอยู่แล้ว นะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ